พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงทัศนศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกำแพงเพชรผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงทัศนศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกำแพงกำแพงเพชรผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะข้าราชการและนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าร่วมทัศนศึกษาผ่านระบบออนไลน์จากห้องส่งสอน สองศูนย์หก อาคารกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกโดยเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ตามมาตรการควบคุมและป้องกันโควิด สิบเก้า ของสบคอย่างเคร่งครัด ช่วงเช้าทรงทัศนศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยการตั้งถิ่นฐานของชุมชนเมืองเฉลียงตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ผ่านสมัยทวารวดีสุโขทัยและอยุธยาเมืองเฉลียงมีลำน้ำยมเป็นคูเมืองธรรมชาติเป็นพื้นที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานมีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหารเป็นโบราณสถานอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเป็นวัดสำคัญในเมืองเฉลียงมาแต่เดิมจุดเด่นมีปรางประธานขนาดใหญ่ส่วนที่หลุมขุดค้นโบราณคดีวัดชมชื่นเริ่มพบจากโครงกระดูกมนุษย์ในพื้นที่เชื่อว่าเป็นเมืองเฉลียงเดิมจึงมีการสำรวจเพิ่มเติม ในชั้นดินที่ลึกลงไปพบร่องรอยเก่าแก่กว่าสุโขทัยทำให้ค้นพบวัฒนธรรมมนุษย์หลายสมัยเช่นโครงกระดูกมนุษย์ ยี่สิบห้า โครงทั้งชายหญิงและเด็กโครงกะทุกโครงมัดตราสังที่เข่าและข้อเท้าแต่บริเวณนี้ใกล้น้ำมีความชื้นมากทำให้ศึกษาข้อมูลได้ยาก ส่วนวัดช้างล้อมเป็นโบราณสถานสำคัญอยู่กลางเมืองศรีสัชนาลัยพบการอยู่อาศัยของมนุษย์ชิ้นส่วนภาชนะชิ้นส่วนมนุษย์และพบร่องรอยการถมดินก่อนการสร้างเจดีย์ประธานเจดีย์รายและวิหารใช้ศิลาแลงก่อสร้างรูปแบบศิลปะเฉพาะสุโขทัย ส่วนการบริหารจัดการน้ำแม่น้ำยมเป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดสุโขทัยมีลำน้ำสาขา สิบเอ็ด ลุ่มน้ำสภาพปัญหาในด้านภัยแล้งเกิดจากความไม่สมดุลของปริมาณน้ำในช่วงฤดูแล้งขาดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ส่วนด้านล่างลำน้ำยมลำน้ำจะแคบทำให้เกิดน้ำท่วมจึงดำเนินการสร้างอ่างเก็บน้ำและฝายและจะจัดสร้างประตูระบายน้ำในพื้นที่ต่างๆต่อไป จากนั้นทรงฟังการบรรยายอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นเมืองที่ล้อมรอบคูน้ำสามชั้นผู้ปกครองเมืองได้สร้างทำนบดินเก็บกักน้ำและทำท่อน้ำจากสังคโลกและทำที่กั้นดินเพื่อไม่ให้น้ำท่วมที่เกษตรและศาสนสถานปัจจุบันสำรวจพบโบราณสถาน สองร้อยสิบแปด แห่งส่วนใหญ่เป็นวัดในพุทธศาสนาเช่นวัดมหาธาตุมีเจดีย์ประธานทรงพุ่มข้าวบินหรือทรงยอดดอกบัวตูม เอกลักษณ์เฉพาะของสุโขทัย วิหารมณฑป อุโบสถ และเจดีย์ราย จำนวนมากถึง สองร้อย องค์ ด้านหน้าเจดีย์ประธานเป็นที่ตั้งของวิหารหลวงสันนิษฐานว่าเคยประดิษฐานพระพุทธรูปทองขนาดใหญ่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง อัญเชิญไปประดิษฐานณวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทพวรารามส่วนที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหงจะแสดงโบราณวัตถุที่ได้จากการขุดแต่งบูรณะโบราณสถานในเขตเมืองเก่าสุโขทัย เมืองโบราณใกล้เคียง และอีกส่วนหนึ่งเป็นโบราณวัตถุที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการและความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมในอดีตบนผืนแผ่นดินไทย อาทิพระพุทธรูปสำริดปางลีลา ศิลปะสุโขทัยและเครื่องสังคโลก ในช่วงบ่ายทรงทัศนศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ กำแพงเพชรเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปิง เป็นเมืองโบราณที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และได้รับคัดเลือกจากยูเนสโกเป็นมรดกโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แผนผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยม ภายในเมืองมีคูน้ำและกำแพงเมืองก่อด้วยศิลาแลงล้อมรอบ นอกเมืองกำแพงเพชรด้านทิศเหนือ มีกลุ่มโบราณสถานขนาดใหญ่หลายแห่งเป็นวัดในพุทธศาสนา บริเวณนี้เรียกกันว่าเขตอรัญญิกแปลว่าป่า บนยอดเนินเขาเป็นที่ตั้งของวัดช้างรอบ เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆังตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ มีประติมากรรมช้างปูนปั้นครึ่งตัวอยู่โดยรอบ ในพุทธศาสนายกย่องว่าช้างเป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ ความมีอำนาจ ความมั่นคง ฉะนั้นศิลปะโบราณวัตถุที่มีช้างรองรับ ย่อมมีความหมายว่าช้างนั้นมาค้ำจุน หรือรองรับพุทธศาสนา ส่วนวัดพระศรีอริยบทตั้งอยู่ในเขตอรัญญิก เป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนามณฑปพระศรีอิริยาบถแต่ละด้าน ประดิษฐานพระพุทธรูปในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน พระพุทธรูปในอิริยาบถเดินหรือลีลาเป็นเอกลักษณ์เด่นในศิลปะแบบสุโขทัย ส่วนวัดพระแก้วเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ในเขตเมืองโบราณกำแพงเพชร มีเจดีย์ช้างเผือก เจดีย์ทรงระฆังบนฐานสี่เหลี่ยมแบบศิลปะสุโขทัย มีประติมากรรมช้างปูนปั้น สามสิบสอง เชือก สำหรับที่พิพิธภัณฑ์กำเนิดชีวิตตั้งอยู่สนามบินสุโขทัยจะแสดงซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์เด่นๆ ที่เคยวิวัฒนาการบนโลก เพื่อบอกเล่าพัฒนาการของชีวิตรูปแบบต่างๆ นับจากยุคแรกเริ่มที่เป็นสัตว์เซลล์เดียว แล้วค่อยๆมีและเคลื่อนจากน้ำมาอยู่บนบก เกิดผืนป่าและสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มแรก และจัดแสดงซากดึกดำบรรพ์ของจริงของไดโนเสาร์ที่หาชมได้ยาก สิ่งมีชีวิตบินได้ที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยปรากฏ และชิ้นส่วนของอุกกาบาตที่หาชมได้ยากจากประเทศต่างๆทั่วโลก ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่นักเรียนนายร้อย ถึงแม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส การได้ศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะในรูปแบบใดจะช่วยให้น่ารู้น่าเรียนได้ดีขึ้น ฉะนั้นการสังเกตจะก่อให้เกิดประโยชน์ไปต่อยอดได้อีกหลายเรื่อง
ภาษิตโบราณของ ฝรั่งเศสเขาบอกว่า ไอ้การเดินการเดินทางเที่ยวอย่างเนี้ยมันจะเป็นการ สอนให้ความรู้แก่เยาวชนที่ดีที่สุด พยายาม อ่านดูในหนังสือ ซึ่งก็ บางช่วงก็ไม่ใช่หาได้ง่ายๆที่จะมีพร้อมทุกอย่าง แล้วก็เราก็ต้อง อ่า คิด ฝึก อ่าน ฝึก จะจดบันทึกคิดแล้วก็ไต่ถาม ผู้อื่นเท่าที่บางคนเขาก็จะมีประสบการณ์ที่เขาจะเล่าให้ฟังได้ก็เป็นการ ฝึกหาความรู้แล้วที่จะไป ฝึกที่จะทำ อะไรต่ออะไรต่อไปในอนาคต
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายสังฆทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาณอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงรับดอกไม้และของขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและของพระบรมวงศานุวงศ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายสังฆทานเพื่อเชิญไปถวายภิกษุที่อาพาธในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยกับเงินประทานเพื่อผู้ป่วยหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลันสำหรับเป็นทุนเริ่มต้นในการจัดตั้งกองทุนโสมสวลีอารีรักษ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติต่อจากนั้นประธานพระวโรกาสให้ผู้แทนหน่วยงานของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเฝ้ารับประทานเงินและสิ่งของต่างๆเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติดังนี้ศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิจศรีชานรงค์หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจรแห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเฝ้ารับประทานเงินสำหรับช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอุดตันในระยะเฉียบพลันศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์วัชรสินธุผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เฝ้ารับประทานของขวัญเพื่อเชิญไปมอบให้แก่เด็กกำพร้าที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยนางสาวสะอาดวงศ์อนันต์นนท์ผู้ช่วยหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเฝ้ารับประทานของขวัญเพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ป่วยเด็กที่รักษาอาการป่วยอยู่ที่หอผู้ป่วยเด็กตึกสกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย หน่วยงานร่วมกันประกอบอาหารเพื่อมอบให้แก่ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์สนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครูพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยประกอบอาหารปรุงสุกใหม่เพื่อมอบให้แก่ประชาชนโดยวันนี้นายพงศธรกาญจนจิตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานมอบอาหารพระราชทานแก่ผู้แทนจากอำเภอต่างๆรวม สามพันสองร้อยหกสิบห้า ชุดพร้อมทั้งมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยยากไร้และผู้ยากไร้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ และที่ห้องปฏิบัติการทางอาหารครัวร้านปรุงสารพัดคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจอาหารสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจัดทำอาหารปรุงสุกใหม่เพื่อมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์โดยวันนี้ได้นำไปมอบที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยมหิดลจำนวน สองร้อย กล่องและศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพมหานครศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์จำนวน สองร้อย กล่อง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาโปรดให้มอบอาหารแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่อาคารศรีจุลทรัพย์ซึ่งเป็นที่ทำการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในฐานะทรงเป็นนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิโปรดให้มูลนิธิมอบอาหารแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งอย่างคัดเลือกร้านอาหารเล็กๆที่ได้รับผลกระทบให้จัดทำอาหารในครั้งนี้โดยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนโดยวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มแจกจ่ายอาหารให้แก่ประชาชนเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้รวม สิบสี่ วันวันละสองมื้อรวม สี่พัน กล่องต่อวันมีเจ้าหน้าที่เขตปทุมวันรับอาหารเพื่อนำไปมอบให้แก่หัวหน้าชุมชนต่างๆได้แก่ชุมชนบ้านครัวใต้ชุมชนชาวชูชีพชุมชนวัดดวงแขชุมชนจรัสเมืองชุมชนวัดชัยมงคลชุมชนวัดบรมนิวาสชุมชนบริเวณซอยสอโบตันชุมชนบริเวณริมทางรถไฟโรงปลาทูชุมชนริมคลองนางหงชุมชนตรอกสลักหินและแคมป์ก่อสร้างจำนวนสี่แคมป์ที่ผ่านมามูลนิธิได้มุ่งช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วยน้ำใจจากประชาชนผู้มีจิตศรัทธาและในสถานการณ์ครั้งนี้มูลนิธิจะได้ร่วมสนับสนุนในการฝ่าวิกฤตไปด้วยกันเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกัน ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่